สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีเมษเข้าสู่ช่องวีด้าทารอทนายนายนะคะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวง ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะของชาวลัคนาหรือราศีเมษนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่องวีด้าทารอทนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอและก็แม่หมอต้าด้วยนะคะ ภาพรวมของดวงเนี่ยราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การสรุปเป็นไพ่นะคะห้าใบนะคะ แล้วก็ดวงดาวด้วยนะคะ ภาพรวมของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะคะ ในวันที่ประมาณสัก กลางเดือนไปนะคะ สิบหก พฤศจิกายนดาวประจำตัวเดินถอยหลังพักองศานะคะทำให้ชาวราศีเมษเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยนะคะ ที่เห็นเด่นชัด แล้วก็ ดาวอังคารมันเป็นดาวแห่งการขยัน ก็จะทำให้คุณนั้นหมดฟืนหมดไฟนะคะ หมดฟืนหมดไฟในการทำงาน ไม่ค่อยจะมีความแอคทีฟสักเท่าไหร่ ต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนานานะคะ ข้อเข่าหลังเส้นเอ็น เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะ แล้วก็คุณเองอาจจะมีการใช้จ่ายเงินที่มากเกินปกตินะคะ เพราะดาวประจำตัวเนี่ยถอยหลังพักองศาไปอยู่ในเรือนการเงิน มันจะมีเหตุให้ใช้เงินกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของสุขภาพ บางคนอาจจะเป็นการเรียน การศึกษา หรือการใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลรักษาตัวเองนะคะ ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ ดาวดวงต่อไปนะคะ คือดาวพุธ ดาวแห่งการสื่อสารก็ตกภพมรณะนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารคำพูด เอกสารสัญญาการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆด้วยนะคะ ดาวพุธนั้นจะเดินดีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เอกสารสัญญาข้อตกลงอะไรต่างๆนานาก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ ให้แก้เคสนะคะ ด้วยการนำโทรศัพท์มือถือนะคะ ไปเปลี่ยนฟิล์ม หรือบางคนอาจจะมีการโทรศัพท์มือถือชำรุดนะคะ อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของบลูทูธ ลำโพง แบตเตอรี่ หรือมีการเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะ อัปเดตเวอร์ชันใหม่ อาจจะเป็น iPhone สิบสี่ อะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอ่าอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือสื่อสารต่างๆด้วยนะคะ และดาวความรักนะคะ ตกภพมรณะนะคะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน คือช่วงครึ่งเดือนหลังต้องระมัดระวัง เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักสักนิดนึงนะคะ บางคนแฟนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบาย หรืออยู่ไกลกันคนละที่นะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษไม่ค่อยจะมีความแฮปปี้ในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ระมัดระวังการเสียเงินเพราะคนรักแก้เคล็ดเลยนะคะ อาจจะซื้อประกันสุขภาพให้แฟนก็ได้นะคะ หรือชวนแฟนนั้นไปทำบุญบริจาคโลงศพร่วมกันนะคะ ดาวปุตตะลูกหลานบริวารนะคะ ก็เล็งเล็งลัคนานะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษนั้นจะได้พูดคุยสื่อสารหรือได้พบเจอลูกหลานบุตรบริวารหรือแฟนอ่าหรือแฟนลูกเนี่ยอาจจะมีแฟนนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามาเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่จะมีความสนิทสนมกับลูกหลานมากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ ส่วนดาวการงานนั้นก็จะเดินเป็นปกติแล้วนะคะ ในช่วงพฤศจิกายนการงานก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ในขณะที่การงานดีแต่ดาวประจำตัวกลับเดินถอยหลังนะคะ ฉะนั้นแล้วชาวราศีเมษอาจจะต้องฮึกเหิมนะคะ มีพละกำลังให้มากๆคือสู้นะคะ และก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การทำนายดวงแบบโหมดไพ่ออราเคิลนะคะ เป็นงานเงินความรักและสุขภาพค่ะ ชาวราศีเมษการงานนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ บอกเลยว่าระมัดระวังสักนิดนึงงานค้างนะคะ ทำงานล่าช้าดินพอกหางหมู การถูกจี้ถูกติถูกติติงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะทำอะไรที่ออกนอกหน้ามากไม่ค่อยดีนะคะ ชาวราศีเมษจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนะคะ มีศัตรูมีคนจ้องแทงข้างหลังแล้วก็งานมันเหมือนจะมีความล่าช้าสักนิดนึงดินพอกหางหมู ต้องถูกจี้ถูกจิกนะคะ งานถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ก็เป็นเดือนที่ชาวราศีเมษจะถือได้ว่าสปอตไลท์นะคะ หิวแสง มีความแบบว่าออร่าเจิดจรัสขึ้นมา แต่ในอีกมุมหนึ่งก็จะมีคนคอยเล่นงาน หรือกลั่นแกล้งคุณนั่นเองนะคะ ในเรื่องการงานงานถือว่ารัดตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณก็จะมีในเรื่องของนารีอุปถัมภ์หรือเป็นผู้หญิงนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นรุ่นเด็กสักนิดหนึ่งนะคะ อายุอ่าอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรืออาจจะรุ่นราวคราวเดียวกันไม่ได้โตหรืออ่าอายุเยอะกว่าคุณมากนะคะ เข้ามาจัดการช่วยเหลือในเรื่องของงาน การงานนั้นยังถือได้ว่าถึงดินจะพอกหางหมู แต่ก็ยัง manage จัดการในเรื่องของการงานได้ดีแม้งานจะรัดตัวไปหน่อยนะคะ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคนิคเทคนิค เฉพาะทางงานที่คุณอาจจะมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วงานค่อนข้างล้นมือ และคุณเองอาจจะต้องเข้าไปจัดการแก้ไขนะคะ เป็นแกนนำเป็นหัวหน้าหลัก เข้าไปจัดการแก้ไขเกี่ยวข้องกับงานทั้งของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็งานของคนอื่นด้วย เรียกได้ว่างานมารุมมาตุ้มกันเลยทีเดียว แต่งานนั้นก็จะทำให้คุณนั้นเกิดความสำเร็จนะคะ หรือมีหน้ามีตานะคะ มีภาษีขึ้นมาในเรื่องของการงานนั่นเอง แต่งานรัดตัวฉะนั้นแล้วชาวราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็วางแผนงานให้ดีๆนะคะ แล้วก็ในช่วงก่อน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสาร เอกสารสัญญา หรืองานที่เกี่ยวกับตัวเลขบัญชีงานเอกสารนั้นมีความผิดพลาดล่าช้าด้วยนะคะ การเงินนะคะของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะคะ บอกเลยว่าการเงินนั้นอาจจะตกที่นั่งลำบากสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลังจากกลางเดือนไปแล้ว ดาวการเงินนั้นตกภพมรณะนะคะ ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเรื่องของการเงินอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้ในเรื่องเงินสักเท่าไหร่นะคะ ดาวการเงินที่ตกมรณะแบบนี้นะคะ ต้องแก้เคล็ดด้วยการอาจจะไปตรวจสุขภาพนะคะทำประกันชีวิตนะคะ หรือซื้อประกันให้แฟนชวนแฟนนะคะ ไปทำบุญบริจาคโลงศพ อย่างที่แม่หมอแนะนำในคลิปเบื้องต้นนะคะ และก็ระมัดระวังเรื่องของภัยทางโซเชียลสักนิดนึงใครที่ค้าขายออนไลน์ หรือจะมีการโอน อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงิน ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ ต้องระวังเรื่องของการโอนเงินผิดพลาด การถูกหลอกถูกโกง เรื่องของแชร์สื่อออนไลน์นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของสลิปปลอมนะคะ ภัยทางโซเชียลเครื่องมือสื่อสารหรืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็ยังต้องเสียเงินไปกับเรื่องของค่าปรับต่างๆ ด้วย บางคนอาจจะเป็นหนี้เกี่ยวกับบัตรเครดิตนะคะ หรือหนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อโทรศัพท์มือถือ เครื่องมือสื่อสาร อิเล็กทรอนิกส์ เรื่องของเอกสารสัญญาคดีความต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินไปกับเรื่องเหล่านั้น แล้วก็การเงินนั้นอาจจะค่อนข้างมีความล่าช้าสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ข้อดีของคุณนะคะ คือคุณยังมีโชคจากเรื่องของงาน การค้าขายหรือยัง manage ในเรื่องของการเงินที่มาจากงานได้ดี แต่อาจจะมีเงินที่ค่อนข้างรั่วไหล แล้วก็ระมัดระวังความใจดีขี้สงสารของตัวคุณเองนะคะ ก็จะมีคนทักมาหยิบยืมเงิน ความใจดีขี้สงสารอาจจะทำให้ถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย ต่อมาความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกถือว่ายังพอไปได้อยู่นะคะ เพราะว่าดาวในเรื่องความรักเล็งลัคนา ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์นะคะ อาจจะมีความว้าวุ่นในเรื่องของความรักสักนิดหนึ่ง แต่หลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนถึงปลายเดือนไม่แนะนำให้เปิดใจรับใครเข้ามานะคะ เพราะว่าความรักนั้นมันอาจจะดีแค่ในระยะเริ่มต้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขากับคุณอาจจะต้องไกลกันนะคะ หรืออาจจะไปเจอในลักษณะของพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่เคยเลิกลาหย่าร้างมาก่อน อันนี้ถือว่าแก้เคล็ด หรือเป็นความรักที่พบรักกับชาวต่างชาตินะคะ บางคนเนี่ย สำหรับคนโสดนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะของคนเก่าๆก็ได้นะคะ ที่คาราคาซังอยู่ยังเลิกไม่ขาดหรือติดต่อกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่มันทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดแล้วก็รู้สึกไม่แฮปปี้กับความรักสักเท่าไหร่ ฉะนั้นแล้วสำหรับชาวราศีเมษศึกษาดูใจเรียนรู้กันไปก่อนได้นะคะ แต่ยังไม่เหมาะกับการที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาหรือคบใครเป็นตัวเป็นตน เพราะเขาอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจมากกว่ามีความสุขนั่นเองค่ะ ส่วนชาวราศีเมษที่แต่งงานมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ก็ถือได้ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของความมีเสน่ห์ออร่าของคุณนะคะ จะทำให้มันดึงดูดคนเข้ามาเพิ่มนะคะ หรือการมีแฟนเพิ่มนั่นเองนะคะ ระมัดระวังเสน่ห์ความมีออร่าของตัวคุณเองนะคะ แล้ว แล้วก็เรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าสักนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันกับคนรัก หรือได้ทำอะไรร่วมกันบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของงาน หรือตัวคุณหรือแฟนคุณอาจจะมีการแฮงเอาท์ไปปาร์ตี้นอกบ้าน อาจจะใช้ชีวิตกับเรื่องของเพื่อนฝูง กลุ่มสังคมมากเป็นพิเศษทำให้ละเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะต้องกลับมาให้เวลากันให้มากๆ ไม่เช่นนั้นแล้วมันอาจจะมีคนเข้ามาทำหน้าที่นี้แทนคุณได้นะคะ การทำอะไรที่มากกว่าสองคนนะคะ ทำอะไรทำกันเป็นคู่ ทำกับแฟนกับคนรัก แต่ถ้าไปดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น การไปเที่ยวกับเพื่อนกลุ่มแฟนของเขา หรือการมาเที่ยวเขาพาอ่า เราพาเขามาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนของเรา การทำอะไรเป็นทีมเป็นหมู่คณะมันจะค่อนข้างสร้างความวุ่นวายสักนิดนึงนะคะ ให้ความสัมพันธ์ของคุณนะ แล้วก็ในช่วงหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ดาวความรักตกมรณะนะคะ อาจจะต้องแก้เคล็ดด้วยการพาแฟนไปอ่าบริจาคโลงศพนะคะ หรือเป็นช่วงของความสัมพันธ์ที่ห่างๆกัน ระมัดระวังแฟน หรือคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้ในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ประคับประคองกันไปก่อนนะจ๊ะ สุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ต้องระวังนะคะ ดาวอังคารเดินทับองศาถอยหลังนะคะ ระวังเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นสายตา ข้อเข่าแขนขาโรคกระดูกอะไรต่างๆ หรือในกลุ่มผู้ชายก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเกาต์ด้วยนะคะ แล้วก็ขาพลิกแพลงอะไรต่างๆ การใส่รองเท้าส้นสูงก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสายตาด้วยนะคะ โชคลาภค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ โชคลาภของคุณในเดือนนี้นะคะ จะมาจากเรื่องของบุตรหลานบริวาร อาจจะเป็นลูกหลานนะคะ คนอายุน้อยกว่านะคะ จะให้โชคแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปเยี่ยมเยียนคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือ หรือมีเกณฑ์พบเจอลูกหลาน เรียกได้ว่าเป็นความสุขสนุกทางใจ หรืออาจจะได้ทำกิจกรรม activity อะไรต่างๆ ที่มันคลายเหงาแก้เหงานั่นเองนะคะ และความสัมพันธ์ที่เคยทะเลาะขัดแย้งกับคนรักหรือคนใกล้ตัวก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจหรือคืนดีกันได้ด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการทำนายดวงในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกริ่งติดตามช่องวีด้า ทารอทไนน์ไนน์ให้แม่หมอด้วยนะคะ และใครที่สนใจจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ